ค่ะกลับเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ หากใครมีประเด็นทางด้านกฎหมายต้องการปรึกษาอาจารย์วิรศักดิ์โทรเข้ามาที่เบอร์ 023383834-6 ค่ะ เมื่อสักครู่เราค้างไว้เรื่องของยาปลอมนะคะ ที่เรื่องสิทธิบัตรกับเรื่องของซีดีเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะ
ครับ ครับ
ถ้าเรามีการไลฟ์ซีดีที่มันเขาเรียกว่าปลอมเถื่อนนะคะหรือว่าเอาซีดีที่มันถูกกฎหมายแหละแต่เอามาจำหน่ายใจแจกต่อ
ครับ มาครับ ครับ
ตรงนี้มันมีความผิดเยอะไหมคะ
มีความผิดทางอาญาครับตอนนี้มันมีทั้งโทษทั้งทางอาญาและทางแพ่งนะฮะอย่างเช่นพวกเรามีแผ่นซีดีแล้วเราไปก๊อปแผ่นซีดีขายอย่างเงี้ยมันมีความผิดแผ่นซีดีเพลงเป็นความผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์ตามพรบว่าด้วยลิขสิทธิ์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงนี้มีทั้งโทษทางอาญาและโทษ ทางแพ่งโทษอาญาหมายความว่ามีโทษจำนะครับ
อืม
ตรงนั้นคือผมจึงอยากบอกอย่างนี้ว่าเราก็ควรที่จะเคารพสิทธิ์ของผู้ที่เป็นเจ้าของงานลิขสิทธิ์
ค่ะ
เพราะการที่เขาคิดค้นหรือสร้างสรรค์งานบทเพลงหรือหนังอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาต้องใช้เวลาในการคิด
อืม ใช้สมองใช้
ใช้สมองนะครับดังนั้นคือเราควรที่จะส่งเสริม
create อืม ค่ะ
คนที่ให้เขาได้ create ผลงานดีๆออกมาไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ได้รับผลงานดีๆในการที่จะรับฟังหรือรับชมดังนั้นคือมันเป็นโทษแต่ในความเห็นส่วนตัวผมก็ยังมองว่าโทษเนี่ยมันน่าจะเป็นแค่โทษปรับไม่น่าจะเป็นโทษจำคุก
ค่ะ อืม
แต่เนื่องจากกฎหมายระบุไปอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
ผมก็พูดในหลายเวทีนะในเวทีวิชาการสัมมนาผมว่า เรากฎหมายแรงไป
อืม
แต่เพียงแต่ว่าในเมื่อกฎหมายระบุออกมาอย่างนั้นก็ต้องรับกันนะฮะว่าคือมันมีโทษจำเพราะมันจะเป็นช่องทางให้กับ
ค่ะ
พวกกลุ่มมิจฉาชีพเอาตรงนี้เนี่ยมาดำเนินคดีแล้วก็ไปกรรโชกเอาเงินจากคนที่รู้เท่าไม่ถึงการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเป็นการกระทำความผิดครั้งแรกนะครับแล้วคุณไม่ได้ทำเพื่อการค้า แบบเป็นล่ำเป็นสันเป็นซื้อเครื่องก๊อปเครื่องละหลายสิบล้านเนี่ยโดยส่วนใหญ่ศาลท่านจะปราณีในการ
ค่ะ อืม
รอการลงโทษแล้วคุณจะไปทำซ้ำอีกศาลท่านจะลงโทษจำก็ต่อเมื่อคือ
อื มนะคะ
ท่านต้องไปทำเป็นอาจินแล้วไปลงทุนเป็นสิบสิบล้าน่
ค่ะ ต้องทำบ อยๆประมาณนั้นอืมค่ะ
เธอทำเป็นสิบสิบล้านเพื่อเจตนาเมื่อการเนี่ยนี่คือศาลคงจะลงโทษจำนะครับศาลท่านก็ปราณีนะฮะคือเพราะศาลก็ท่านก็เข้าใจแต่เพียงว่าศาลก็ท่านต้องตัดสินไปตามกฎหมายบางครั้งอย่าไปโทษศาลท่านว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ท่านใจร้ายไส้ระกรรมแต่ท่านไม่ทำก็ไม่ได้ถ้าท่านไม่ตัดสินอย่างนั้นท่านก็ติดคุกแทนท่าน
ค่ะ อืมนะคะ
นะครับเลยต้องฝากอย่างนี้ไว้นะ
อันนี้ ก็ต้องฝากนิดนึงนะคะยังไงเนี่ยเวลาซื้อซีดีซื้อหนังซื้อเพลงซื้อของจริงดีกว่าราคามันห่างกันไม่เท่าไหร่หรอกนะคะอืม
ครับ เดี๋ยวนี้เขาดั้มราคาต่ำลงมากอีกการหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้สำหรับบริษัทห้างร้านที่เปิดเป็นออฟฟิศ
ค่ะ อืม
ตอนนี้มีปัญหามากครับก็คือ
ค่ะ
พวกบริษัทซอฟต์แวร์ต่างๆไปไล่จับ
อืม
คืออย่างเช่นเรามีคอมพิวเตอร์ผมพูดได้เลยว่า
ค่ะ
90% ของคอมพิวเตอร์ในบ้านในครัวเรือนหรือในร้านค้ารายเล็กๆ SME นะครับแต่ใช้โปรแกรมละเมิดลิขสิทธิ์ทั้งสิ้น
อืม
คุณลองมองภาพซื้อคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องประมาณ
ค่ะ
10,000 บาท แต่แผ่นโปรแกรม Windows อีกประมาณ 5,000
อืม
ออฟฟิศอีกประมาณ
ค่ะ
4-5 พันคุณเสียเฉพาะค่าโปรแกรมประมาณ10,000 กว่าบาท
อืม
เบ็ดเสร็จรวมกันก็ประมาณ 20,000 กับ 30,000 ถามว่าจะมีกี่บ้านเขาจะมีศักยภาพในการซื้อถ้าคุณทำบริษัทมีคอมพิวเตอร์5เครื่อง
ค่ะ ค่ะ
คุณก็ต้องลองคิดดู 50,000 คูณ 5 ก็ 250,000 เฉพาะค่าคอม
อืม
บวกกับค่าโปรแกรมดังนั้นโดยส่วนใหญ่เขาก็ไปใช้โปรแกรมละเมิดลิขสิทธิ์
ค่ะนะคะ
พอใช้โปรแกรมละเมิดลิขสิทธิ์ปุ๊บไอ้บริษัทซอฟต์แวร์ที่ได้รับมอบอำนาจมาวิธีการหาเงินของพวกนี้มีบริษัทกฎหมายเถื่อนหลายหลายกฎบริษัทเนี่ย
อืม อืม ค่ะ อืม
ที่ไปรับจ้างในการ ตามทวงหนี้และไปกรรโชกทรัพย์เขา
ค่ะ
บางทีไปจับได้5เครื่องไปกรรโชกเขาเรียกเงินเขา6 ล้านอย่างเงี้ย
อืม
นั่นคือผมบอกว่า
ค่ะ
อยากบอกนี่คือเราพยายามใช้โปรแกรมผมไม่บอกสนับสนุนให้ใช้โปรแกรมเถื่อนนะฮะ
อืม ค่ะ
ให้ใช้โปรแกรม อันถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าถูกบุคคลเหล่านี้ดำเนินคดี แล้วกรรโชกทรัพย์เนี่ยให้โทรมาที่รายการระวังภัยโทรมาคุยกับผมเลยผม
อืม อืม
พร้อมที่จะ
ค่ะพร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะ
ปะทะ ผมพร้อมที่จะปะทะไอ้บริษัทกฎหมาย
อืม ค่ะ
ที่กรรโชกทรัพย์เหล่านี้เขาผมอยากบอกอย่างนี้ว่าผมไม่ชอบวิธีการอย่างนี้ผมเองเคยเป็นพวกสายอยู่ศาลทรัพย์สินมาก่อนเนี่ยผมเกลียดมาก
อืม อืม ค่ะ อืม
<coughs> วิธีการอย่างนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่
ค่ะ
ไป รีดเลือดกับปู
ค่ะ
ดังนั้นคือถ้าท่านโดนดำเนินคดีอย่างนี้ปุ๊บมีปัญหาให้โทรมาเดี๋ยวผมจะมาแก้ปัญหาเป็นเปาะๆเลยว่าถ้าเจออย่างนี้เราต้องทำยังไงเพราะมันมีหลายรูปแบบไม่สามารถอธิบายให้จบได้ในคราวนี้
อืม ค่ะ อืม ใช่ก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ได้แต่ตอนนี้มีสายมารออาจารย์อยู่แล้วนะคะคุณพุทธิพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ ปรึกษาเรื่องอะไรคะ
เรื่องที่ดินนะครับ
อ่าค่ะได้ค่ะปรึกษาได้เลยค่ะ
เชิญครับ
คือว่าที่ของผมทีนี้ ก็เป็นชื่อของพ่อผมครับอย่างเงี้ยแต่พวกคือน้องพ่อพวกอะไรแต่เป็นคนละแม่นะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
คือทีนี้ผมอยากจะขายอย่างนี้ครับคือเขาจะฟ้องร้องเอาได้ไหมครับ
อืมเป็นที่ของคุณพ่อใช่ไหมคะ
เป็น
ครับ
ที่ของคุณพ่อแต่เป็นบนชื่อใครครับ
อืม
ชื่อตอนนี้พ่อผมเสียไปเป็นโอนมาขึ้นชื่อแม่นะครับ
เป็นชื่อแม่โอนเป็นชื่อแม่
อ๋อ โอนเป็นชื่อแม่
ครับ
อืม
ครับโอนเป็นชื่อแม่แล้วทำไมคุณพุทธิพงศ์ไม่บอกให้คุณแม่ขายล่ะครับทำไมต้องไปจะฟ้องคุณแม่หรือไงครับ
คือน้องของพ่อครับเป็นคนละแม่กันอย่างเงี้ย
น้องของพ่อเป็นคนละแม่เหรอคะ
น้ องของพ่อเป็นคนละแม่กับ
อ่าเขาเกี่ยวอะไรกับที่ดินตรงนี้คะ
เขาเกี่ยวอะไรครับ
อืม
คือเขาจะ มาไม่ให้ขายนะครับตรง
อืม
บอกว่าเขาจะฟ้องเอาครับตรงเนี้ย
แต่ เขาจะฟ้องเอาคราวนี้ผมต้องถามก่อนครับว่าแม่เนี่ยได้จดทะเบียนสมรสกับพ่อไหมครับ
เขาจะอืม
จดครับ
แม่จดทะเบียนสมรสกับพ่อ
ครับ
ดังนั้นตัวพี่น้องพ่อ เขาก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับ มรดกในส่วนนี้อยู่ดีครับคนที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกในส่วนนี้ก็มีเฉพาะ
อืม
ลูกของพ่อ นะครับกับแม่เท่านั้นเองได้รับคนละส่วนเท่าๆกันดังนั้นพี่
ครับ
ค่ะ
น้องของพ่อไม่ว่าพ่อแม่เดียวกันปู่ย่าเดียวกันหรือไม่ก็ไม่ได้รับครับคนสิทธิ์ที่ได้รับตาม1629มีเฉพาะ
อืม
ทายาทชั้นบุตรกับ
ค่ะ
ภรรยาและสามีเท่านั้นดังนั้นคือไม่ต้องไปห่วงเลยครับ
อืม
คุณเพียงแต่ต้องบอกคุณแม่คุณให้คุณแม่คุณขายแค่นั้นเอง
ค่ะ
ครับ
แล้วทำไมอยู่ๆน้องพ่อถึงมาคัดค้านหรือจะมาฟ้องเอาที่ล่ะคะ
เขาว่าเป็นที่มรดกที่อะไรครับตรงนั้นนะ
อื
ไม่
ครับว่า
ม
โอเคเข้าใจครับคือผมอยากบอกคุณที่พุทธิพงศ์อย่างนี้นะครับว่าไม่ต้องสนใจครับเพราะ
ค่ะ
คำว่าไปอ้างว่ามรดกหรือไล่ก็ตามเนี่ยปัจจุบันเป็นชื่อของคุณพ่อคุณไปแล้วฮะเขาจะบอกว่ามรดกเขาก็ต้องไปไล่ตั้งแต่ตอนต้นตอนนี้เนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของครอบครัวของพวกคุณแล้ว
ค่ะ
ระหว่างพี่น้องพวกคุณกับคุณแม่คุณก็ต้องไปคุยระหว่างพ่อระหว่างคุณแม่กับพี่น้องของพวกคุณพุทธิพงศ์นะครับว่า
ค่ะ
จะทำยังไงกับที่ผืนนี้คุณจะขายก็ขายได้
อืม
ส่วนใครจะมาฟ้องเรียกเนี่ยคงจะลำบาก
ค่ะ
นะครับ
คือว่าที่ตอนนี้ผมก็แบ่งให้เขาทำกินด้วยครับแบ่งให้เขาทำคือที่มันมีอยู่13
คือมา ค่ะ
ไร่ผมให้เขาทำไป3 ไร่
อ๋อให้น้องของพ่อทำเหรอคะทำที่ดินตรงนี้อืมเขาก็เลยคัดค้านไม่ยอมขาย
ครับให้พวก ครับ ครับคือว่าเขาคัดค้านเขาจะคือว่าผมขายเขาก็เรียกว่าเขาไม่ให้ขายเขาจะแบ่งเอาตรงนั้นแหละตรงที่3 ไร่ผมให้เขาอ่ะให้ไปพัก
อืมอืมอืม ค่ะ
แล้ว
ให้เขาทำกินอ่ะ
คุณให้เขาทำกินเป็นที่นส.3หรือโฉนดครับ
เป็นนส.3ครับ
เป็นนส.3ถ้างั้นคุณก็ต้องคุยกับเขาแหละครับว่า ก็ต้องเชิญเขาออกดีๆแหละครับถ้าเขาไม่ออกก็คงต้องบังคับขายฮะ
อืม
อ๋อ
คือยังไงพื้นอันนี้ก็เป็นมรดกของแม่แล้วก็ของลูกๆของคุณพ่อนะคะไม่ได้เกี่ยวกับน้องเขาอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับแต่ผม
คือไปฟ้องยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหมครับตรง
ไม่ได้ครับเขาทำไม่ได้ครับแต่สิ่งที่เขาจะทำได้คือเขาจะไปอ้างว่าเขามีสิทธิครอบครองดีกว่าให้พยายามหาหลักฐานเอาไว้ว่าที่ที่เขามาอยู่เนี่ยเราอนุญาตให้เขามาอยู่ไม่ใช่ว่าเขาอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิมแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ อืม
ครับ
นะคะลองดูนะคะ
ครับผม
โอเคนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะนะคะอันนี้ก็ส่วนใหญ่คนเรื่องที่ดินสอบถามเรื่องที่ดินเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะเมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะ
ครับ ครับ ครับผมดูเวลาแล้วผมตกใจจังเลยครับคุณปุ้ยเดี๋ยวผมรีบพูดเรื่องของแก้วก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะตกเทรนด์
ก็ อืม ค่ะ
นะครับ
ช่วงนี้เป็นโอลิมปิก fever นะคะตอนนี้คนไทยก็เมื่อวานนี้ไปรับทั้งเหรียญเงินโอลิมปิกเหรียญทองแดงโอลิมปิกที่สุวรรณภูมิค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่ว่ามันมีประเด็นทางด้านกฎหมายนะคะตรงที่ว่าไอบ้าเพราะตอนที่มวยเนี่ยที่มีการแข่งขันกันเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมสายตาเราดูแล้วเนี่ยแก้วน่าชนะมากกว่า
โอลิมปิกครับ ครับ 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 ครับ
นะคะฝ่ายตรงกันข้าม
ครับ
ซึ่งก็มีการอ้างกันว่าจริงๆแล้วเรื่องการยื่นประท้วงเนี่ยน่าจะประท้วง
ครับ
ภายใน3นาทีเท่านั้นในช่วงของการชิงชนะเลิศ
ครับ
ทั้งที่เดิมเนี่ยถ้าเป็นแค่คู่ธรรมดาเนี่ยมันประท้วงได้ถึง30นาที
ครับ ครับ
นะคะก็มีการตั้งประเด็นเรื่องของข้อกฎหมายตรงนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วจริงๆมันเป็นยังไงคะอาจารย์มันเป็นแบบว่าไอ้บ้าเนี่ยมันเกี่ยวกับกฎหมายตรงไหนหรือว่าเป็นกฎกติกาธรรมดาแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับคือ ครับ ครับ ครับผมอยากนำเรียนครับไอบ้าเป็น <coughs> ไอบ้าไม่ใช่ไอบ้านะฮะ
ค่ะ
ไอบ้าคือเป็นสมาคมที่เขา จัดตั้งขึ้นมาในของสมาคมของมวยของเขาคราวนี้กฎเกณฑ์เหล่านั้นมันไม่ใช่กฎหมายเป็นเพียงแค่กฎ ข้อตกลงระหว่างสมาชิกในสมาคมนั้นๆที่เขาใช้กันดังนั้นจึงไม่ใช่กฎหมายมันต้องนำเรียนอย่างนี้ก่อนแต่สิ่งที่ผมอยากฝาก
ค่ะ
พี่น้องสื่อมวลชน นะครับ อย่างประชาชนธรรมดายังไม่เท่าไหร่แต่ผมจะเทียบเคียงเรื่องคนทั่วไปให้คุณฟังผมอยากฝากพี่น้องสื่อมวลชนไทยให้ระมัดระวังในคำพูดตรงนี้เพราะว่า BBC กับ CNN กำลังจะถูกไอบ้าฟ้อง ในฐาน หมิ่นประมาทหรือกล่าวหาทำให้เขาเสียหายเพราะผมต้องกราบเรียนอย่างนี้ว่า ถามว่าไอบ้านั้นเขาจะ ตัดสินอย่างไรโอเคนั่นเป็นเรื่องของสายตาที่เราตัดสิน
อืม
แต่เขาจะไปรับเงินหรือโกงหรือไม่อย่างนั้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพูดหรือตัดสินเขาอย่างที่
ค่ะ
BBC ออกมาพูดอย่างนั้นเนี่ย BBC กำลังจะถูกฟ้องก็ไอบ้าก็ออกมาแถลงแล้วว่าไอบ้าก็จะเตรียมฟ้อง
ค่ะ
ร้องเรียกค่าเสียหายดังนั้นคือผมฝากบอกพี่น้อง
ค่ะ
สื่อมวลชนของบ้านเราบางครั้งเราพูดไปแล้วเนี่ยเกิดไอบ้าเขาได้มีการจัดตั้งทนายความให้มาฟ้องที่สื่อไทยมาเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันจะหนักตรงที่ว่าในทางประเทศไทยเนี่ยมันไม่เหมือนต่างประเทศต่างประเทศมีแค่เฉพาะโทษทางแพ่ง
ค่ะ อืม
ในเมืองไทยเนี่ย ในคดีหมิ่นประมาทมีทั้งโทษทางแพ่งและทางอาญา
ค่ะ
หลายๆครั้งสังเกตไหมพี่น้องสื่อเรา เขียน และไปพาดพิงถึงนักการเมืองไปพาดพิงถึงใครแล้วก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายแล้วฟ้องดำเนินคดีกันอย่างเช่นท่านสมัครอดีตนายกเรา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านเฉลิมรองนายกท่าน อภิสิทธิ์หรือ
อืม
ท่านสุเทพเทือกสุบรรณต่างๆบุคคลเหล่านี้
ค่ะ
ก็ฟ้องสื่อเป็นประจำ
แต่ส่วนมากก็
สุดท้ายมาไกล่เกลี่ยในชั้นศาล
ทางใช่ทางแพ่งกันแล้วก็มีการไกล่เกลี่ยกันก็ไม่ต้องเสียอะไรแต่มีการลงหนังสือพิมพ์ขอโทษ
ใช่ครับ ก็ต้องลงสื่อขอโทษหรือไม่คือต้องให้ผู้เสียหายเขา
อืม ค่ะ
ต้องอย่างนี้ต้องให้ผู้เสียหายเขาไม่ติดใจความอย่างเช่นคุณสนธิลิ้มทองกุลอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ตอนนี้เขาไม่ยอมถอนเนี่ยคดีอาญาก็มีโทษจำคุก1 ปีกันไปอะไรกันไปนั่นคืออย่างนี้เป็นต้นคือผมอยากเรียนอย่างนี้ว่า
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยคือผมจะฝากพี่น้องสื่อว่า ไม่ว่าเรื่องนั้นเรื่องจริงหรือไม่จริง นะครับ กฎหมายก็เขียนไว้เลยครับผมจะเปรียบเทียบให้ท่านฟังคือหมิ่นประมาทกับดูหมิ่นซึ่งหน้าหมิ่นประมาทคือเป็นการ
ค่ะ
ว่าร้ายคนอื่น
ค่ะ
โดยไปพูดกับคนที่สามอย่างเช่นผมสมมุติว่าผมไม่ชอบคุณปุ้ยนะครับสมมติผมไม่ชอบคุณปุ้ยแล้วผมไปคุยกับน้อง
อืม ค่ะ อืมทีมงานอืม
เอกที่ในทีมงานบอกว่านี่คุณปุ้ยขอโทษนะฮะคุณปุ้ยแย่อย่างนั้น1
ค่ะ
2 3 4 5คุณปุ้ยนิสัยไม่ดีเห็นแก่ตัวขอโทษนะครับ
อืมอืมอืม แบบนี้เป็นไรคะหมิ่นประมาท
อย่างนี้มีความผิดฐานหมิ่นประมาท
อืม
นี่ผมไปพูดกับคนที่สาม
แต่ถ้าไปต่อหน้ากันเลยด่ากัน
ถ้าผมเจอคุณปุ้ยผมว่าคุณปุ้ยเนี่ยเป็นคนนิสัยไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้
อืม ค่ะว่าต่อหน้าดิฉันเลยอืม
ว่าต่อหน้านี้เราเรียกว่าเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้า
อืมนะคะเดี๋ยว
ความแตกต่างกันตรงนี้ครับคือดูหมิ่นซึ่งหน้ากับหมิ่นประมาท
ค่ะ
ดูหมิ่นซึ่งหน้าเป็นความผิดลหุโทษปรับ 500แต่ถ้าหมิ่นประมาทมีโทษจำคุก
ค่ะ อืม
นั่นคือการที่เราไปหมิ่นประมาทเขาคือบางคนชอบเข้าใจว่าเฮ้ยเราพูดเรื่องจริง
อืม
บางทีเราคนในเพื่อนร่วมงานเราเนี่ยเราไปรู้ว่าคนนี้เป็นคนไม่ดีชอบติดเงินคนอื่นชอบเที่ยวกลางคืนไปทำในสิ่งที่ไม่ดี
ค่ะ
เราไปพูดให้คนอื่นฟัง
อืม
ทั้งที่เป็นเรื่องจริงพิสูจน์ได้
ค่ะ
กฎหมายก็ถือว่าคุณหมิ่นประมาทเขา
อืมนะคะซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นอาจจะมีการฟ้องหมิ่นประมาทได้อย่างที่ไอบ้าบอกจะมีการฟ้อง
ครับ
สื่อต่างประเทศ
ครับตอนนี้
หลายช่องแล้ว
ผมรอดูข่าวเพราะตอนนี้คือออกทั้ง
ค่ะ
CNN และ BBC แล้วว่าไอบ้าจะฟ้อง
อืม ค่ะ
BBC ที่เขียนสกู๊ปข่าวที่กล่าวหาว่าไอบ้าไปรับเงิน
อืม
ถามว่าจริงหรือไม่เราไม่รู้ครับ
ค่ะ นะคะก็ต้องเตือนสื่อไทยด้วยนะคะตอนนี้มีสายจากทางบ้านมารอ
ครับ ครับครับเชิญครับ
อาจารย์อยู่แล้วนะคะคุณบุญคำค่ะปรึกษาเรื่องของที่นาค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับบุญคำครับ
เดี๋ยวผมก็ถามอาจารย์นะ
ค่ะ
ครับ
ไอ้ที่นาเนี่ยมันมีลำเหมืองก่อนนั้น ถ้าทีแรกผมก็ใช้น้ำนั้นต่อไปน้ำเหมืองนั้น แล้วตอนนี้เขาจะไม่ให้อ่ะมันจะ ตอนนั้นพ่อเขาบอกว่าใช้น้ำเหมืองน้ำในลำเหมืองนี้ได้นะ
ครับ
อืม
ครับแล้วก็ตอนนี้ลูกสาวเขา
ค่ะคือ
ครับตอนนี้ลูกสาวเขาจะไม่ให้ใช้ครับในลำเหมืองตัวนี้
ค่ะ คือน้ำอยู่ในที่ดินของคนอื่นใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
แต่เดิมเนี่ยตกลงอาจจะเป็นรุ่นพ่อ ว่าสามารถใช้น้ำได้แต่ตอนนี้เขาไม่ให้ใช้แล้วจะทำยังไง
ครับครับ ครับครับครับ
ได้บ้างคะอาจารย์
ครับแล้วตรงนั้นเป็นสาธารณะหรือเป็นของบุคคลอื่นครับ
ตอนนี้มันก็ลำเหมืองนั้นเขาก็มีแปลงนาอยู่ของข้างนะอันหนึ่งก็นาไปติดลำเหมืองอีกข้างหนึ่งก็ติดลำเหมือง
แต่ลำเหมืองต้องเป็นของสาธารณะสิครับ
ครับครับครับ
ถูกไหมครับคือลำเหมืองเป็นของสาธารณะแล้ว
อืม
แล้วตอนนั้น
มีคนเนี่ยมีที่ที่มาติดเป็นขั้นกลางแล้วเขาไม่ปล่อยน้ำตรงนั้นมาให้เราถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับครับเขาจะติดลำเหมืองนั้นนะ
เขาจะทำไมนะครับ
เขาจะติดลำเหมืองนั้นไม่ให้ผมใช้น้ำเนี่ย
ตึกลำเหมืองหมายความว่าไงครับ
เขาจะปิดเหรอคะ
ปิดใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
เขาจะปิดน้ำตรงนั้นไม่ให้น้ำเข้ามาในที่เรา
ครับครับครับ
อืมค่ะ
ตรงนี้ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเขามีสิทธิ์ทำในที่ของเขาแต่ถ้าเกิดเขาทำแล้วเป็นเหตุให้เราได้รับความเสียหายอย่างเช่นน้ำที่มันเคยผ่านนะครับ หรือทำให้เราไม่สามารถใช้น้ำตรงนั้นได้ซึ่งมันเป็นทางสาธารณะ
ครับครับ ครับครับครับ
ผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนอย่างนี้เนี่ยเขาทำไม่ได้ถ้าเขาทำเราก็สามารถดำเนินคดีเขาในข้อหาใช้สิทธิ์เกินส่วนได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับครับครับแล้ว
เราสามารถดำเนินการอะไรได้บ้างคะอาจารย์
เราหนึ่งคุยกับเขาก่อนครับสองถ้าเขาไม่ยอมดำเนินการเราสามารถฟ้องในคดีละเมิด
อืม อืม
เรียกร้องค่าเสียหายเราเรียกว่าเป็นการใช้สิทธิ์เกินส่วน
ครับครับครับ แล้วตอนนั้นพ่อเขายกให้ใช้นะแล้วตอนนี้เขาพ่อก็เสียแล้วแล้วตอนรุ่นลูกเนี่ยเขาจะไม่ให้ผมใช้อ่ะ
ค่ะ
ดังนั้นผมฝากคุณปุณคำไว้เลยนะครับ
ครับครับครับ
อันดับแรกคุยเขาก่อนถ้าคุยได้คราวนี้
ครับครับ
ให้ทำเป็นสัญญาขึ้นมาเขียนบันทึกความเข้าใจกันไว้เลยเขาเราเรียกว่าบันทึกเตือนความจำ
ค่ะ
ครับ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 
คนเราชอบลืมครับ อะไรที่เคยสัญญาว่าจะให้เนี่ยชอบลืมดังนั้นคือถ้าตกลงกันได้ให้รีบดำเนินการเขียนสั้นๆก็พอครับว่าต่อไปนี้เนี่ยจะอนุญาตให้เราใช้ที่ตรงนี้ได้เป็นให้ภาระผูกพันเอาไว้แต่ถ้าเกิดเขาไม่ยอม
อืม อืม
คุณก็บอกเขาว่าไม่งั้นคุณก็จะ หาทนายความนะครับไปที่สภาทนายความนะครับในการที่ให้เขาช่วยจัดทนายความในการฟ้องในการเปิด ให้น้ำใน เหมืองตรงเนี้ย
ค่ะ
สามารถไหลผ่านมาที่เราได้เพราะการที่เขาจะปิดอะไรต่างๆแล้วไปกระทบกับคนอื่นเนี่ยคงทำไม่ได้อย่างเช่นคนที่มีที่ที่สูงกว่าใกล้ลำน้ำแล้วต่อมาไปปิดไม่ให้น้ำมันไหลผ่านซึ่งปกติโดยธรรมชาติน้ำมันไหล
อืม ค่ะ อืมอืม
ครับ
ผ่านเนี่ยคุณทำไม่ได้
ค่ะ พวกนี้สามารถฟ้องร้องได้หมดเหมือนถนนเรายังสามารถบอกให้เขาเปิดที่เพื่อให้เราใช้ถนนผ่านได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับ
นะคะคล้ายๆกันนะคะ
ใช่ครับ
ครับเรามีสิทธิ์ฟ้องร้องเขาได้นะ
ลอง มีสิทธิ์ค่ะ
มีสิทธิ์ฟ้องร้องครับมีสิทธิ์ครับ
ครับครับ
ไปคุยก่อนบอกเขาว่าแบบนี้ได้ไหมลองทำข้อเจรจากันดูถ้าทำไม่ได้ไปหาสภาทนายความนะคะปรึกษา
ครับ ครับ
ครับครับครับ
ดู นะคะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ครับครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
อาจารย์
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
นะคะก็เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วค่ะอาจารย์วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะส่วนถ้าใครที่มีประเด็นต้องการสอบถามนะคะพรุ่งนี้ค่ะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมมานะคะโทรเข้ามาเวลาเดิม
ครับ
11 โมงถึงเที่ยงเบอร์ 02 338 3834 ถึง 6 นะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ